เอาเราไปขังไว้ที่ไหนจนกระทั่งคุณหมอเริ่มคิดหนีเนี่ย
ครับก็คือเรามาถึงคืนนั้นประมาณตี 3ตอนเช้าผมหนีเลย
อ๋อ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นภายในวันแรกคุณหมอหนีเลย
หนีเลยครับตอนนั้นเรากลัวมากผมก็เดินออกมาปุ๊บเอ้ยเหมือนเขาหลับซึ่งการหนีของผมเนี่ยผมก็แอบเตรียมพาสปอร์ต1เล่มแล้วก็บัตรเครดิต2ใบใส่ถุงพลาสติกแล้วก็ใส่กระเป๋ากางเกงไว้
เขาเอาไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ตอนนั้นยังอยู่ครับยังอยู่ของบางอย่างเข้าไป ครับตอนนั้นมันยังอยู่ผมก็เอาใส่กระเป๋าแล้วก็ผมคิดว่าเวลาวิ่งถ้าผมใส่คู่นี้อันนี้คือรองเท้าจริงเลยนะครับที่ผมใช้ที่นั่นเลย
อา
ผมก็คิดว่าอันเนี้ยมันจะทิ้งรอยเท้าผมก็เลยใส่ถุงเท้าอย่างเดียวแล้วก็มีตรงนี้ใจคิดว่าหนีไปให้ไกลที่สุดแล้วไปขอความช่วยเหลือข้างหน้าถามทางสู่ถนนใหญ่หรือขออาหารกินใจคิดแค่นั้นพอผมเดินออกไปมันก็เริ่มสว่างขึ้นผมก็ไปไกลเลยครับแต่ระหว่าง
เดินไปเรื่อยๆเนี่ยเหรอครับ
เดินบ้างวิ่งบ้างลงน้ำบ้าง
เออใส่ถุงเท้าคู่เดียว
ครับ ใส่ถุงเท้าคู่เดียวบางที
มีพาสปอร์ตกับมีบัตรเครดิตเท่านั้นเอง
ใช่ใช่ครับ ใช่ซึ่งผมไม่รู้มันหายไปตอนไหน
อา
แล้วบางทีผมหิวน้ำผมก็กินน้ำขังตามถนนก้มไปดูดน้ำกินอย่างเงี้ยเลยครับ เพื่อเอาชีวิตรอดหลังไร่ข้าวโพดผมก็แกะข้าวโพดกินก็เหมือนรองท้องไปอะไรเงี้ย
อ๋อ เออ
แล้วก็เราก็ไปจนถึงเรียกว่าบ่ายๆเย็นๆผมก็ไปขอความช่วยเหลือบ้านอยู่หลังนึงซึ่งผมเห็นเอ้ยเขามีพ่อแม่ลูกเขาไม่น่าใช่กลุ่มเดียวกันอะไรเงี้ยก็ดูเขาทำงานบ้านอยู่ผมก็เข้าไปถามว่าพูดก็ไม่รู้เรื่องแต่ผมก็สื่อสารด้วยมือว่าถนนใหญ่อะไปทางไหนอะไรเงี้ย
อืมถนนใหญ่ขับรถอืมโอเคเออ
ไปทางไหนอะไรเงี้ยแล้วอย่าบอกอะไรเงี้ยสุดท้ายก็คือเขาก็เป็นกลุ่มเดียวกัน ใช่ดังนั้นเนี่ยเขาก็มีวิธีการบอกเขาก็บางจุดมันก็มีสัญญาณโทรศัพท์บางทีก็ส่งคนไปบอกเงี้ยจนกระทั่งเจอ ใช่ซึ่งเจอตอนนั้นเนี่ยผมตกใจมากว่าเราจะรอดหรือไม่รอดนะเราจะโดนด้ามปืนตีไหมเราจะโดนยิงไหมคืนนั้นตกใจกลัวมากแต่สรุปก็คือโดนจับเสร็จเขาก็ไปนั่งอยู่พักหนึ่งนะฮะเขาก็เอาข้าวมาให้เรากินแล้วก็พากลับที่เดิม
ตอนที่มาเจอคุณหมอ
ครับ ครับ
เขาตะคอกด้วยความโกรธแค้นเกรี้ยวกราดอะไรยังไงหรือเปล่าครับบอกหนีมาได้ยังไงมากับ
มัน มันไม่ถึงกับเกรี้ยวกราดมากแต่ก็อารมณ์ประมาณว่าขู่ให้ขึ้นจากน้ำแล้วเหมือนถือปืนมาด้วยครับ
อ้าวคุณหมออยู่ในน้ำเหรอ
ตอนนั้นผมหนีลงน้ำก็มี
อา
6-7 คนมาล้อมก็มีปืนด้วยแล้วเขาก็บังคับให้ผมขึ้นจากน้ำผมก็รีบขึ้นมาเลยแล้วก็พาผมไปนั่งพอไปนั่งเสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็ไม่รู้เขารออะไรเขาก็วอคุยกันเราก็นั่งอยู่งั้นตอนนั้นก็เพลียหมดแรงสักพักเขาเอาข้าวมาให้
อา ฮะ
ก็มีข้าวแล้วก็เป็นเหมือนผัดกระเจี๊ยบเป็นแต่ผักนะครับ
อา
เราก็หิวกินกินแล้วก็พาเรากลับ
อ้าว
มาที่เดิมแต่รอบนี้หนักครับรอบนี้เนี่ยเขาใส่กุญแจมือเรา
อืม
กุญแจมือแล้วก็เอาตรวนมาผูกข้อเท้าสองข้าง
จริงเหรอ
เราก็จะเดินได้แบบสั้นๆพากลับไปที่เดิม
เขาพากลับไปที่เดิมเหรอครับ ที่คุณหมอหนีมา
ใช่ครับ
ซึ่งกุญแจมือด้วย
กุญแจมือด้วยตรวนด้วยแต่วันถัดมาเขาเอากุญแจมือออกเหลือแต่ตรวนแล้วผมก็มีตรวนอย่างนั้นมาเลย3 อาทิตย์ ใช่ครับ
อย่างหนึ่งที่เราสงสัยว่าแล้วอยู่กินสภาวะเป็นยังไงคุณหมอยังไงพ่ออยู่ในป่า
ครับ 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 ครับ
ผมฟังข่าวแล้วบอกว่า
ครับ
จะเป็นมาลาเรียหรือเปล่า
ใช่
โดนยุงอะไรประมาณเนี้ย
โดนครับตอนนี้เนี่ยถ้าดูแขนผมนะฮะ
อา
มันยังเหลือรอยอยู่แต่วันนั้นคือชัดมากตอนนี้คือเบาละ ถ้าเห็นละเอียดเนี่ย
โอ้โอ้โอ้เยอะเลยเยอะเลย
เยอะเลยครับทั้งแขนเลยครับ ทั้งแขนเลยเนี่ยฮะจุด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 เนี่ยฮะเต็มหมดข้างนี้จะชัดหน่อยเนี่ยฮะถ้ามองตรงขาวๆนี่จะเห็น
อ๋อ คุณหมอใส่เสื้ออะไร
ผมใส่เสื้อนอนธรรมดาแต่ระหว่างนั้นก็ตามผมมีเนี่ยฮะ
อา
ถุงยางชีพ
ชุด
ถุงยางชีพ
ถุงยางชีพนะอา
นี่ครับ ถุงนี้คือถุงที่ผมใช้ตอนเช้าตื่นมาออกจากเต็นท์
อืม
ผมก็จะถือถุงนี้ออกมาแล้วก็ตอนเย็นผมก็ถุงนี้เข้าไปถุงในนี้มีอะไรบ้างนี่ฮะปลอกแขนอันนี้คือที่ใช้จริงเลยและยังไม่ได้ซักด้วยนะครับผมจะใส่แบบนี้ครับผมจะใส่เฉพาะตอนกลางคืน
มีอะไรครับ เพื่อกันยุง
ใส่เพื่อกันยุงแต่ว่าถามว่าจริงๆมันกันได้ไหมเนี่ยมันก็บางผมก็ยังโดนยุงกัดอยู่ดี
อา บางมากใช่ไหม อาๆๆ
นะครับแล้วผมไม่ใส่ถุงเท้าตลอดนะครับอันนี้คือถุง
อา ถุงมือ
ปลอกแขน
ปลอกแขนอา
นะอันต่อไปก็คือเนี่ยฮะผมก็จะดมพวกนี้มันทำให้เรารู้สึกเหมือนผ่อนคลาย วันๆไม่รู้ทำอะไรเขาก็ไม่ให้เราทำอะไรแล้วก็มีนี่ฮะอันนี้คือส้อมที่ผมใช้จริงเลยก็คือที่นู่นเนี่ยเขาเวลาเขาเสิร์ฟอาหารเขาจะมาเป็นถาด
อา
เขามีข้าวโปะนะฮะของผมจะอาหารดีหน่อยของผมจะมีโปรตีนเยอะกว่าชาวบ้านเขาหน่อยเยอะกว่าไกด์กับคนรถแล้วก็เยอะกว่าคนที่ดูแลผมดูอาหารเขาเนี่ยบางทีเนี่ยเขาเรียกว่าข้าวเปล่าเลย
เพราะนะ
ของผมก็จะมี วนกันมาครับมีปลา มีเนื้อมีไก่แต่ว่า ผมจะได้กินโปรตีนวันละมื้อที่เหลือเช้าเย็นหรือบางวันที่ไม่ได้ซื้ออาหารก็ได้กินข้าวเปล่า
อา
แล้วเขาก็จะใช้มือแต่ผมบางทีผมไม่อยากล้างมือผมก็ใช้เจ้านี่ครับอันนี้คือที่ผมใช้แล้วผมเก็บไว้แล้วด้วยความที่มันล้างมือก็ลำบากเดินก็ลำบากบางทีผมทานเสร็จ
อืม
ผมก็เช็ดเสื้อแล้วก็ใส่ถุงนี้
อื
<laughs>
ม
คือชีวิตต้องบอกว่าอยู่ที่นั่นนะผมสกปรกมาก <laughs> ผมสกปรกมาก
อ้าวแน่นอนเราไม่มีทางเลือก
แล้วก็ไม่ ได้อาบน้ำด้วยแล้วก็แบบเหงื่อด้วยบางทีเย็นๆเนี่ยเหงื่อแตกเลยแล้วก็ต้องพยายามนอนหลับนอนนิ่งๆในเต็นท์
แล้วเริ่มเจรจาต่อรองกันวันไหนยังไง
ครับ ครับ เริ่มเจรจาเนี่ยมันจะเป็นประมาณสักสัปดาห์ที่3เนาะสัปดาห์ที่3 ซึ่งตอนนั้นเองเนี่ย
ค่ะใช่ค่ะ
อืม
เริ่มมีความหวังคือ วันที่เขาบอกว่าเดี๋ยวจะมีหัวหน้ามาคุยละซึ่งเราก็รอหัวหน้าคนนี้มันคือคนไหนซึ่งเราสุดท้ายเราก็ไม่รู้ว่าคนไหนคือหัวหน้ากันแน่นะครับมันมีหลายคนที่
ที่พูดมาตั้งแต่วันแรกน่ะนะบอกหัวหน้ามาก็ไม่มา3อาทิตย์เลย
ใช่ครับ ก็ไม่มาแต่วันนั้นเนี่ยมันมีรถมอเตอร์ไซค์เข้ามาประมาณ3คนซึ่งคนเนี้ยเป็นคนหน้าแปลก
อืม
ปกติมันก็มีคนหน้าแปลกมาทุกวันแหละแต่หน้าแปลกเนี่ยอายุไม่เยอะดูเป็นหนุ่มๆอันเนี้ยจะดูอายุเยอะหน่อย
เอาละ
ครับ
เจ้านายเรารอบอสมาในที่สุดบอสมาขี่มอเตอร์ไซค์มา3 อาทิตย์เริ่มเจรจายังไง
ครับ ครับ เขาบอกว่าคุณ พร้อมที่จะ จ่ายเงินเท่าไหร่ในการเป็นอิสรภาพของคุณ
อา
ซึ่งตอนนั้น ผมก็โอ้โหแบบจากเดิมดีใจ มันก็แป้วลงไปอีกเพราะผมรู้ว่าขั้นตอนนี้นานอย่างน้อยสุดเราก็ใจชื้นว่าเขาเริ่มเจรจาแล้วซึ่งก่อนหน้านี้มันไม่มีทรายเลยเขาบอกเขาไม่ต้องการเงินนู่นนี่เดี๋ยวเขาจะพยายามหาทางออกให้เรานะนู่นนี่อะไรเงี้ยเราก็ไม่แน่ใจว่า เขาจับ ไปผิดแล้วไปหาทางออกหรือเขาตั้งใจแต่แรกว่าจะจับเรามาแบบนี้
ความไม่รู้เป็นทุกข์
ความไม่รู้
ความไม่รู้เป็นทุกข์จริงๆเลยนี่
ใช่เลยครับ
คำของพระพุทธเจ้าเลยว่า
ใช่เลยความไม่รู้นี่เป็นทุกข์แล้วก็เป็นความกลัวอย่างมากซึ่งเราไม่รู้ว่าพอเราทำขั้นตอนตามขั้นตอนทุกอย่างแล้วสุดท้ายปล่อยจริงหรือไม่จริงหรือได้รับเงินเสร็จจะทำอะไรกับเราอันนี้เราบอกไม่ได้เลยแล้วเราก็คิดว่าในการเจรจาต่อรองของเราเนี่ยผมก็จะต้องบอกว่าผมเนี่ยเป็นหมอธรรมดาคนหนึ่งซึ่งรายได้น้อย
อืม อืม
แต่ผมก็บอกว่าผมมีเท่านี้แต่เดี๋ยวผมก็จะพยายามหาเงินมาให้เขาแบบที่เขาต้องการเราก็อัพเข้าไปหน่อยว่าเราจะขอจากยืมจากเพื่อนๆตรงนู้นนี้มาให้เขาได้ต้องการเป็นปริมาณเงินที่มันโอเคพอสมควร
อืม
ซึ่งผมคิดว่าถ้าผมแบบทีละ step step ไล่ขึ้นไปเนี่ยมันก็จะเหมือนเสียเวลา1วันที่ผ่านไปเนี่ยมันทรมานมากครับผมก็เลยกะว่าประมาณนี้น่าจะโอเค
ในที่สุดคุณหมอก็เจรจายอมความจนกระทั่งเขา
ครับ เขาโอเค
เริ่มอนุญาตให้ใช้โทรศัพท์
ใช่ครับตอนนั้นคือดีใจมากเลยก่อนหน้านี้ผมเคยพยายามขอโทรศัพท์หาแม่หลายครั้งละเขาก็ไม่ยอมเหมือนกับโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้มาก็หายอารมณ์ประมาณนั้นแล้ววันนั้นเป็นวันแรกเหมือนเป็นวันปลดล็อกในชีวิตผมเลยเพราะผมรู้ว่าข้างนอกเนี่ยเขาไม่รู้ว่าเราเป็นตายร้ายดีอะไรคือ3อาทิตย์แล้วอ่ะ
อืม
ผมรู้ว่าเขาต้องทรมานทุกข์ทรมานกันมากแน่ผมก็เลย บอกเขาว่าผมต้องโทรหาคุณแม่เพราะผมจำเบอร์คุณเฟรนช์ฟรายไม่ได้เพื่อให้ขอเบอร์คุณเฟรนช์ฟรายเท่ากับว่าผมได้โทร2คน
อืม
แล้วผมก็ได้คุยกับแม่ตอนนั้นคือแบบดีใจมากเราก็ลักษณะโทรคือเขาจะขับรถพาเราออกไปในจุดที่มีสัญญาณซึ่งไกลมากเป็นชั่วโมงครับเป็นชั่วโมงตรงนั้น
อ้าว ไปหาสัญญาณ
ไปหาสัญญาณโทรศัพท์
อ้ยะ
ผมก็ ยืนอยู่ตรงนั้นแล้วก็เปิด speakerphone คุยผมยืนกับไกด์แล้วก็มีอีกคนนึงส่วนบรรยากาศคนที่เหลือก็คือเขาก็นอนกันตามพื้นกระจายเขาไม่ได้มาสนใจไม่ได้มาแบบขู่เอาปืนขู่อะไรก็คุยตามปกติผมก็โทรมาหาคุณแม่คุณแม่ก็รับสายแล้วบอกว่าใครอะอะไรเงี้ยเหมือนกับว่าเขาไม่คิดว่าเราจะโทรมา แล้วเขาก็อาจจะจำเสียงไม่ได้เสียงมันอาจจะไม่ดีแล้วแบบหลังจากนั้นก็โอ้จริงเหรอนู่นนี่ไปไหนมาก็คุยกัน
เออ
ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยกลุ่มคนที่จับตัวเราไปเขาก็ยังแบบอารมณ์ดีมาแบบล้อเลียนเสียงแม่ผมอะไรเงี้ย
ก็นอนฟังอยู่นอนเอกเขนกสี่ห้าห้าคน
ใช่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  คืออารมณ์เหมือนประมาณว่าบรรยากาศมันรีแลกซ์และผ่อนคลายแล้วผมดูสังเกตสีหน้าเขาเนี่ย ก็พยายามถามว่าคุณจะปล่อยแน่ไหมนู่นนี่ดูเขาแบบดูจริงใจดูจริงใจที่จะปล่อยนั่นก็คือทำให้เราใจชื้นแต่กันนั้นเราก็ยังไม่ชัวร์จนกว่าเราจะได้ออกจริงเราถึงจะเชื่อ
อืมถูกต้อง
ครับ แล้วก็เราก็ทำตามขั้นตอนซึ่งระหว่างนั้นเนี่ยผมได้เบอร์เฟรนช์ฟรายมาผมก็ ค่อยๆบอกเฟรนช์ฟรายว่าให้ทำแบบนี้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 คุณประสานคนนี้คนนี้ทำให้ถูกทำให้มันโอเคและปลอดภัยที่สุดเพราะเขากำชับมาเลยแบบตรงนั้นเขาจะน่าเครียดนิดนึงเขาบอกว่าถ้าหากเกิดปัญหาระหว่างการทำสิ่งที่เขาต้องการเนี่ย ทุกอย่างที่เราเจรจากันหยุด